คือบางคนเนี่ยเขาชอบคิดว่า ถึงเวลาต่อให้รัฐบาลปริ่มน้ำเนี่ยนะเดี๋ยวไปเอางูเห่ามา
ค่ะ
เดี๋ยวมาช่วยกันยก
ก็จะเป็นอย่างที่คุณอนุทินพูดเมื่อวานว่าจริงๆแล้วคนเราตั้งรัฐบาลขึ้นมาก็ไม่มีใครอยากจะมีรัฐบาลที่ตั้งอยู่ได้ด้วยงูเห่า
เพราะ
คืองูเห่าคุณซื้อเขาได้คนอื่นซื้อไม่ได้หรอ
บางทีเขาเหมือนวันนี้
มันแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สภาพที่จะยั่งยืนไหม
เกิดราคาตกลงกันก่อนโหวต3 นาทีซื้อไม่ทันยุ่งเลยนะ
แต่โอเคแต่ถ้าพูดถึงอยู่ต่อถ้าไม่พูดเรื่องนิติสงครามพูดเรื่องในสภานะคะ
ครับ อืม
ก็การอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบหน้าจะเข้มข้นขนาดไหนอ่ะ
อืม
คือแน่นอนคุณมีเสียงพอยกมือโหวตก็อาจจะชนะแต่ว่าทุกคำที่ประชาชนได้ยิน
ครับ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะไปมีผลในการเลือกตั้ง
อืม
ดังนั้นเนี่ยจะให้นายกยังอยู่ตั้งเป็นเป้าไว้แล้วก็ให้ถูกกระสุนเนี่ยสาดมา เพื่อให้เกิดแผลไปใช้ต่อในการเลือกตั้งเหรอ
อืม
หรือว่าวันนี้จะเปลี่ยนตัวเลยเอาคนใหม่ที่ยังไม่มีแผล บริหารสถานการณ์เพื่อให้ความนิยมมันไม่ตกไปมากกว่านี้
ครับ
เสร็จแล้วยุบสภาเลือกตั้งอันไหนดีกว่ากันอะ
อืม